แบงค์พันในประเทศเดนมาร์กนะคะ จะไม่มีมูลค่าอีกต่อไปจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง หลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวมาแล้วนะคะ ช่วงเดือนมกรานะคะ ต้นปีว่าเขาจะมีการยกเลิกการใช้แบงค์ หนึ่งพัน ในประเทศเดนมาร์กนั่นเองนะคะ ถ้าคุณยังมีเงินเก็บอยู่ในลิ้นชักที่เป็นแบงค์พันนะคะ ในตู้ ในเสื้อ ในกระเป๋ากางเกง หรือว่าซ่อนเอาไว้ในหนังสือ หรือว่าซ่อนแฟนเอาไว้นะคะ ก็เยลก็แนะนำให้นำแบงค์พันพวกนั้นนะคะ ไปใส่ไว้ในธนาคาร แล้วทำไมเยลถึงมาเล่าข่าววันนี้นะคะ เพราะว่าเยลเนี่ยได้รับข้อความจากธนาคารนะคะ Danske Bank ที่เยลเป็นลูกค้าอยู่เนี่ย เขาส่งข้อความมาเตือน เยลก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราอาจจะเตือนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไทยอื่นๆ ที่อยู่ในเดนมาร์กด้วยดีกว่านะคะ ก็สำหรับเหตุผลว่าทำไมเขาถึงยกเลิกการใช้แบงค์พันนะคะ ก็คือคนส่วนคนเดนมาร์กส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขามีพฤติกรรมการใช้เงินผ่านการรูดบัตรนะคะ หรือว่าการจ่ายผ่าน Wallet ใน iPhone Google Wallet นะคะ ที่เป็นแอปจ่ายเงินแล้วก็ Mobile Pay นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้บัตรรูดเอานะคะ เงินเนี่ยเงินสดเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน แล้วก็แบงค์ใหญ่ๆที่เป็นแบงค์พันเนี่ยก็ไม่ค่อยใช้เยอะ เขาจะใช้แบงค์สองร้อย แบงค์หนึ่งร้อย อย่างนี้ แล้วก็ห้าร้อยนั่นเองนะคะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบแปด หรือ สองพันยี่สิบเก้า นะคะ แบงก์ชาติเนี่ยเขาก็จะมีเขามีแผนว่าเขาจะทำการออกเอ่อแบงค์หรือว่าธนบัตรเนี่ยแบบเป็นซีรีส์ใหม่ๆออกมา ซีรีส์เก่าอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มใช้ไม่ได้ เขาก็จะเริ่มนำออกจากระบบไปนั่นเองนะคะ คราวนี้เราต้องทำยังไงคะ ถ้าเราอยากแบบว่าไม่ให้เงินของเราเนี่ยหมดมูลค่าไป หรือว่าเราจะทำยังไงดี ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินแบบห้าหกเจ็ดพัน หรือว่าเป็นหมื่น เป็นแบงค์พันอย่างเงี้ยนะคะ เยลไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าเยลไม่ใช้เงินสดนะคะ แต่ว่าเยลอยากแชร์สำหรับคนที่อาจจะมีนะคะ ก็คือถ้าคุณมีไม่เกิน สองหมื่น นะคะ สำหรับลูกค้า Danske Bank นะคะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ Danske Bank เนี่ย เยลแนะนำให้ติดต่อธนาคารเนาะ อย่าง Danske Bank เนี่ยบอกว่าถ้าคุณมีไม่เกิน สองหมื่น นะคะ คุณสามารถเอาไปใส่ในตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ตู้รับฝากเงิน เอ ที เอ็ม ได้ หรือว่าถ้าเรามีเกินมากกว่า สองหมื่น เนี่ยนะคะ ก็แนะนำนะคะ ทางทาง Danske Bank เนาะ แนะนำบอกให้เราไปกรอกแบบฟอร์มในเว็บ หรือว่าผ่าน Net Banking นั่นเองนะคะ ก็คือเว็บไซต์ของธนาคารหรือว่า เอ่อ Netbank ในภาษาเดนมาร์กเรียกอย่างนี้เนาะ ก็คือแบบฟอร์มในภาษาเดนมาร์กเนี่ยเรียกว่า formular formular นะคะ อืม ก็คือหลักๆก็ถ้ามีเกิน สองหมื่น นะคะ ให้ไปกรอกแบบฟอร์มในธนาคารสำหรับลูกค้า Danske Bank นะคะ แต่ถ้ามีเงินแบบว่าไม่ถึงอย่างเงี้ยก็ไปใส่ตู้ฝากเงินอัตโนมัตินะคะ Pengeautomat โอเค ฟังข่าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเรียนภาษาเดนมาร์กด้วยโยมีสองประโยคนะคะ เกี่ยวกับเงินเงินทองทองมาฝากนะคะ ก็คือถ้าเราไปบอกว่าฉันจะเอาเงินสดของฉันเนี่ยไปใส่บัญชีธนาคารของฉันไว้ เราจะพูดว่า Jeg vil gerne sætte pengene ind på min konto นะคะ เห็นไหมคะในในเทคมันจะเขียนเป็น pengene นะคะ แต่ถ้าเวลาคนเดนมาร์กออกเสียงเนี่ยเขาก็จะออกเสียงแบบ spiser ord เนาะ pengene โอเค ประโยคต่อมานะคะ ถ้าสมมุติเราจะถามว่า เอ้ยแล้วฉันจะหาเครื่องฝากเงินได้ที่ไหนนะ เราก็จะบอกว่า Hvor kan jeg finde pengeautomat med indbetaling? Hvor kan jeg finde pengeautomat med indbetaling? อ่ะคำว่า indbetaling กดเสียงด้านหน้าตรงคำว่า in เนาะ indbetaling แปลว่าฝากเงิน โอเค ก็เอาเงินเข้านั่นเองนะคะ สรุปเรามีคำศัพท์อะไรบ้างที่เราจะควรรู้ Penge pengeautomat indbetaling Grundigt Ugyldigt ดูแล้วมีประโยชน์ช่วยพิมพ์คำว่า ugyldigt ให้เยวด้วยนะคะ Hej hej.